จิกกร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 ิก
ตาก็ดำอะไรก็ดำหมด
อืม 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 ตัวอะไรก็ไม่รู้
มันนอนแปลกนี่นะถ้ามันถ้ามันจะนอนนะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
มันนอนหงายท้องเลยละนอนหงายท้องมั่งมั่ง
ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาเรียกตัวอะไรก็ไม่รู้ อืม
ก็ให้เห็นแม่น่ารักลูกดูดูสิดูสิ
นะ
เออ
<laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเอ็นดูนะเอ็นดูกรุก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 
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
กรุกกรุกขอมือหน่อยขอมือหน่อย กรุกกรุกกรุก
หลานสาวเอาไปแล้ว
กรุกกรุกแก
ยังใหม่สองตัว เออนอนไงแล้วบอกเลย
นี่ อืม เขาเล่นกล้องเล่นกล้อง
อืม
เออเล่นกล้องนี่
เออเออเออ
โอ้โหนะเล่นกล้องว้าวว้าวว้าวจ้าเอ๋
เออเออ
อืมจ้าเอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ
พ่อมันแหลมสะบังเนอะพ่อมัน
๋ มันเขี้ยวเนี่ย
อืม
มันเขี้ยวโอ้ยมันเขี้ยวจังเลยอ่ะ
แหลมมันก็ไว้งอกงอก
มันเขี้ยวจังเลยอ่ะ
ตายเหี่ย
มันเขี้ยวจังเลยนี่ตัวเล็กนิดเดียวดูครับ
แต่นู่นไงสองตัวนู่น
นะฮะนี่ครับอืมอืออ๋อ
เออไอ้สองตัวนั่นใหญ่
ไปแล้วบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายครับ